อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่องของป้ามารี่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ป้าจะมาสอนวิธีการทำกาแฟอาหรับค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ป้าก็จะต้มน้ำก่อนนะคะ อันนี้เรียกว่ากากะวะนะคะ ต่อมานะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ป้าก็จะใส่กาแฟลงไปค่ะ กาแฟใช้ปริมาณ1ถ้วยนะคะ กาไฟฟ้าอันนี้นะคะนำเข้ามาจากประเทศกาตาร์นะคะ เราสามารถต้มและปล่อยทิ้งไว้ตามนาทีเลยค่ะ อันนี้จะขึ้นว่า 12 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ
จากนั้นใส่ขิงนะคะ ลงไป ใส่ไปเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นหญ้าฟั่นนะคะ ยี่ห้อสาระละ อันนี้ซื้อมาจากกาตาร์นะจ๊ะ กะวานเขียวป่น อันนี้นะคะ อันนี้คือการพูนะคะ การพูค่ะ
การพูนะจ๊ะ ป้าจะใส่ประมาณ1หยิบมือนะคะ ประมาณ 6-7 ก้านได้ค่ะ
เพื่อนร่วมงานที่น่ารัก นี่ไปไหน
หลังจากนั้นใส่หญ้าฟั่นนะคะ 1หยิบมือเหมือนกันค่ะ ใส่ผงกระวานเขียวป่นนะคะ ใส่ไป4ช้อนค่ะ กระวานเขียวนะคะ ป้าซื้อมาจากใน Shopee นะคะ แล้วก็เอามาบดเองนะคะ ถ้าใครไม่ชอบใส่เยอะก็ใส่แค่2ช้อนก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เดือดนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ วิธีการเสิร์ฟกาแฟนะคะ ป้าจะใช้มือซ้ายนะคะ ในการยกกานะจ๊ะ สีของกาแฟอาหรับจะไม่เหมือนกับกาแฟที่เรากินนะคะ กาแฟสด กาแฟสำเร็จรูปนะคะ วิธีดื่มนะคะ เราจะทานคู่กับขนมหวานหรือว่าอินทผลัมนะคะ เพราะรสชาติของกาแฟจะขมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามป้าด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ